แต่การที่เราไม่ได้ลงรูปคู่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รักกันนะอย่างคู่ของไมค์
อืม ค่ะ
ภัทรเดชกับปุ๊กลุกฝนทิพย์เนี่ยหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยเลิกกันหรือยัง
อืม ใช่
เพราะหลังๆมาคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยจะหวานลงโซเชียลสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าแค่นั้นมันตัดสินกันไม่ได้เพราะจริงๆแล้วคู่นี้เนี่ยเขายังคงหวานกันหนักมากนะจ๊ะในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูเอาเองสิเขามีเซอร์พงเซอร์ไพรส์นะจ๊ะและเพื่อเป็นการยืนยันความหวานของคู่นี้
ค่ะ อื ม เซอร์ไพรส์เหรอ? อุ๊ย น้องหมา
บันเทิงไทยรัฐของเราบุกไปเจอหนุ่มไมค์ถึงร้านบองชาเจ้าตัวตอบชัดเจนเลยเรื่องความหวานกับสาวปุ๊กลุกจะสวีทหวานสมใจแฟนๆหรือเปล่าไปฟังเองเลยค่ะ
อา ค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เราก็เปิดประตูไปเห็นหมีเฮ้ยเราก็ไม่อยากจะคิดไปเองมันใช่ของเขาอะ เห็นเจ้าคริสตี้โอ้โหใช่เลยคริสตี้เนี่ยใจละลายเลยลูกสาว น่ารักมากก็เป็นอีกปีหนึ่งที่แบบประทับใจมากนะครับคือก็เป็นคนที่ใส่ใจใส่ใจทุกอย่างวันนี้มันดีอยู่แล้วแหละ ถ้าอนาคตเรายังอยู่ด้วยกันอย่างนี้ผมว่ามันก็ไม่หนีไปไหนหรอก
น้องก็หวานก็หวาน
ชอบชอบนะ
คริสปี้
อ่ะเรื่องหัวใจ confirm ไปแล้วว่ายังหวาน
ค่ะ
ค่ะ
กันเหมือนเดิมเรื่องธุรกิจร้านบองชาร้านชานมไข่มุกที่เจ้าตัวทุ่มงบเปิดตัวไปเมื่อปีก่อน
อุ๊ยอร่อยนะทานแล้ว
หนุ่มไมค์เองก็ยอมรับนะว่ามันก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนั่นแหละนะเพราะว่าโควิดมันเข้ามาก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ก็เลยขายแบบ
ค่ะ โอ้โฮ
Delivery มันไปซะเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนช่วงโควิดช่วงนี้ว่างงานสักนิดนึงหนุ่มไมค์เขาก็เลยขยัน fit and firm อวดหุ่นออกสื่อจนหลายคนมาว่าเฮ้ยเป็นพวกชอบอวดหุ่นไปแล้วหรือเปล่าอ่ะไปฟังหนุ่มไมค์เขากันหน่อยค่ะ
อุ๊ย โอ้โฮฟิตมาก
จริงๆไม่หรอก เอออยู่บ้านมันร้อนอากาศมันร้อนมันไม่ค่อยถ่ายเทมันก็ต้องถอดเสื้อกันบ้างใช่แต่อยู่บ้านเราทำอะไรก็ได้ บางวันไม่ใส่ก็ได้
อะไรนะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
มีแบบไดเรกแบบไหนแบบหวาดเสียวไหม
ก็มีหลายรูปแบบมีทั้งหนุ่มๆสาวๆแหละเออใช่เขาก็อยากจะมาเช็คดูว่ามันเออมันใหญ่จริงหรือเปล่ามันใหญ่จริงหรือเปล่า กล้ามครับกล้ามเออ
อืม
เออมันใหญ่จริงหรือเปล่าพี่
ดิฉันชอบ
ค่ะ
แจ๊คเคยเจอไหม
ดิฉันชอบซาว ตึง เออ โอ้ มันดูใหญ่จริงนะคุณผู้ชมเออ
เฮ้ยแต่ว่าร้านเขาเนี่ยมีหลายมุมให้ได้
ใช
ค่ะ
ถ่ายรูป่กันนะสำหรับร้านบองชา
น่ารัก อืม
ไหมนะ
เป็นร้านแบบมุมน่ารักน่ารักเนาะวันหลังเราไปเช็คอินกันบ้างเดี๋ยวรอโควิดซากว่านี้ก่อน
ถูกต้อง ค่ะ